จะว่าไปคราวก่อนผมเพิ่งได้เรียนรู้อะไรดีๆมาด้วยล่ะ ถ้าหากเราส่งแรงส่วนใหญ่ลงไปที่ช่วงล่างหรือขา พละกำลังก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อเลยล่ะ มั้งนะ ก็แค่เดานั่นแหละ จะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะขอ ลองของนิดหน่อยนะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเจ้าหนูอย่างนายเนี่ยจะเก่งขึ้นขนาดไหน ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้เลย
ถ้างั้นเริ่มเลยนะ
เฮ้ย เร็วมาก เจ้าหนูนี่ไปฝึกอะไรมานะถึงได้เร็วขนาดนี้
<laughs> ตกใจนะเนี่ย ทำได้จริงด้วย นึกว่าจะเป็นแค่ทฤษฎีมั่วๆซะอีกอะ
แค่พุ่งไปมาเร็วนิดหน่อย ใช่ว่าฉันจะจับทางไม่ได้นะ
<laughs> โดนจับทางได้ซะแล้วสิ ถ้างั้น เพิ่มความเร็วอีกสักหน่อยก็แล้วกันนะ
หายไปแล้วงั้นเหรอ แค่ตาเดียวนี่นะ
กระบวนท่าสองดาบ นักคราช กลืนกิน
แย่แล้วหลบไม่ทันแน่
เหมือนการต่อสู้นี้จะรู้ผลแล้วนะ นะนี่เจ็บตรงไหนมากไหม
อ่ะอ่าฉันไม่เป็นอะไร
ก็ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรมากอ่ะ ไม่งั้นมีหวังโดนกัปตันบ่นหูชาแน่นอน
ฉันนึกว่านายจะด่าหรือล้อเลียนที่ฉันแพ้ซะอีกนะ
เอ๊ะ คุณพี่ไปติดฟิลเตอร์แปลกๆมาจากไหนครับเนี่ย
ก็ตอนเด็กนายดูเป็นคนแบบไหนไงล่ะ
กาจอก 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 โอเค เห็นภาพเลยอะ
การต่อสู้นี้ฉันแพ้เต็มประตูเลย แพ้เด็กแบบนี้ก็คงต้องกลับไปฝึกให้มากกว่าเดิมสักร้อยเท่า ไม่สิ พันเท่าก็จะดีนะ รับนี่ไปสิ ถือว่าเป็นของขวัญยินดีที่นายเก่งขึ้นขนาดนี้ก็แล้วกันนะ คนที่เหมาะกับดาบเล่มนี้ก็คือนาย มากกว่าฉันแล้วล่ะ
เอ๊ะ เอางั้นเลยเหรอ ขอบคุณมากๆเลยนะ ว่าแต่ดาบนี่ชื่ออะไรอ่ะ
อิซามุนะ ฉันคิดว่า ชื่อนี้น่าจะเหมาะกับเจ้านี่ดีนะ <laughs>
นั่นสินะ อิซามุสินะ ก็เท่ดีเหมือนกันน่ะ
หมดเวลาเล่นแล้วล่ะ แต่ฉันจะสอนให้นายรู้เองว่าการต่อสู้จริงๆมันเป็นยังไง
เอ๊ะ
อย่าเปิดช่องว่างให้กับศัตรู ไม่งั้นนายก็จะโดนแบบนี้ยังไงล่ะ
หน่อยแน่
ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับทางเบื้องบนก่อน
บ๊อบ
หลังจากนี้ก็คงใช้ชีวิตยากขึ้นแหละนะ ฉันจะคอยดูนายว่าจะไปได้ไกลอีกสักแค่ไหนกัน ระวังตัวไว้ด้วยนะ เดวิล